สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมน ครับจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง driver นะครับคอมพิวเตอร์แบรนด์ Dell นะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็คือสัปดาห์นี้นะครับพี่ก๊อฟจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง driver คอมพิวเตอร์แบรนด์ต่างๆนะครับก็คือวันนี้วันที่สามแล้วก็คือแบรนด์ Dell นะครับต้องบอกว่า Dell เองนะครับก็เป็นหนึ่งในแบรนด์สำคัญนะครับที่มีทั้ง driver และก็มีตัวช่วยคือ Tool หรือโปรแกรมต่างๆนะครับให้มาพร้อมกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งานแบรนด์ Dell อยู่แล้วเผอิญไปติดตั้ง Windows ใหม่แล้วนะครับแล้วไม่ได้ติดตั้ง driver และไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมนะครับแนะนำว่าดูคลิปนี้แล้วลองนำไปติดตั้งดูนะครับจะช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันนั้นง่ายขึ้นครับซึ่งขั้นตอนในการดาวน์โหลดและติดตั้งนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการดาวน์โหลด driver และติดตั้งโปรแกรมนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับแบรนด์ Dell นะครับซึ่งขั้นตอนในการจะติดตั้งนะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับ Dell เนี่ยก็คือโมเดลรุ่นนะครับข้อดีของ Dell เนี่ยก็คือต้องรู้โมเดลรุ่นก่อนและที่สำคัญถ้ารู้ Service Tag นะครับจะแตกต่างจากสองแบรนด์แรกแบรนด์แรกเนี่ยก็คือ Acer กับ ASUS เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียก Serial Number นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Dell เนี่ยเราจะค้นหาจาก Service Tag นะครับก็คือเป็นเขาเรียกคล้ายๆ Serial Number แต่เขาเรียก Service Tag นะครับก็ใส่ลงไปแล้วก็จะค้นหาได้นะครับขั้นตอนนี้ก็คือไปหาดูที่สติ๊กเกอร์ติดกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราอย่างเช่นโน้ตบุ๊กก็ติดใต้เครื่อง พี ซี ก็จะติดบนฝาข้างบนเครื่องนะครับหรือด้านข้างแล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้ก็ให้หาดูสติ๊กเกอร์ตัวนี้พอรู้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าการค้นหาจะได้ง่ายขึ้นแต่ในกรณีเหมือนเดิมครับถ้าเกิดหาแล้วไม่เจอนะครับให้เรานะครับมาหาโดยการใช้ System Information ของ Windows นะครับซึ่งขั้นตอนก็คือให้เรานะครับกด Windows R ครับกด Windows R นะครับกดปุ่ม Windows R จะเจอคำสั่งคำว่า run ขึ้นมานะครับ run ขึ้นมาแล้วพิมพ์ชุดคำสั่งนี้เลยครับ msinfo สามสิบสอง นะครับจุด exe นะครับ msinfo สามสิบสอง จุด exe นะครับพิมพ์ลงไปนะครับพี่ก๊อฟทิ้งชุดคำสั่งนี้นะครับให้ไว้ใต้คลิปนะครับก็คือเผื่อใครฟังไม่ทันก็ไปดูตรงนี้นิดนึงแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับพอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับกดโอเคนะครับพอกดโอเคมานะครับให้ไปดูที่ System Model ครับก็คือโมเดลรุ่นนะครับข้อดีของ Dell เนี่ยถ้าเรารู้โมเดลรุ่นเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับเพราะเป็นโมเดลที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับต่อมาก็คือมันจะมี เอส เค ยู บางอันก็จะไม่ปรากฏนะดูมีเฉพาะโมเดลรุ่นอย่างเดียวนะครับก็แล้วแต่นะครับให้รู้โมเดลรุ่นก่อนอ่ะถ้าสมมุติเรารู้โมเดลรุ่นนะครับหรือเราดู เอส เค ยู เรียบร้อยนะครับนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้แล้วนะครับเราก็มาพิมพ์ค้นหายกตัวอย่างเช่นพี่ก็พิมพ์ Dell นะครับอ่า เอ็กซ์ พี เอส นะครับ เอ็กซ์ พี เอส แล้วกันนะอยากได้เหมือนกันนะ เอ็กซ์ พี เอส สิบสามนะนี่ครับเจ็ดสามเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดสามเก้าศูนย์อย่างนี้ฮะพิมพ์อย่างเงี้ยเจ็ดสามเก้าศูนย์ driver Windows สิบนะครับพิมพ์ตามนี้เลยเลยนะครับถือว่าพิมพ์โมเดลชื่อรุ่นคุณเนี่ยพิมพ์ Dell Latitude Dell Inspiron นะครับ Dell เอ็กซ์ พี เอส นะครับแล้วแต่นะครับโมเดลนะครับกดเข้าไปนะครับข้อดีของ Dell นะครับจะแตกต่างจากสองแบรนด์แรกนะครับใครเคยไปดูนะก็คือถ้าในส่วนของ Acer กับ ASUS นะครับถ้าเราพิมพ์เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะเราต้องเข้าไปเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปในส่วนของการพิมพ์ชื่อรุ่นอีกทีนะครับแต่ข้อดีของ Dell เนี่ย Dell เขาใส่แท็กลงไปเลยนะครับทำให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับพอเรากดไปตรงนี้ปุ๊บเราเจอเลยเห็นไหมกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอนี่ฮะ driver เลยเห็นไหมง่ายกว่าเห็นไหมครับง่ายกว่านะครับตรงนี้ถือว่าง่ายมากนะครับแล้วกดเช็คอัปเดตนะครับก็คือสมมติว่าเราเป็นโมเดลในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ Dell อยู่แล้วกดเช็คอัปเดตปุ๊บมันจะข้อดีก็คือมันจะทำการใช้โปรแกรมตัวหนึ่งนะครับให้เราติดตั้งพอติดตั้งปุ๊บเนี่ยจะทำการลิงก์นะครับเนี่ยฮะตรวจเช็คในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับกับ BIOS นะครับอันนี้ถ้าเกิดกรณีที่คุณใช้ Dell นะครับแต่ในกรณีที่เกิดเราไม่ได้ใช้ Dell นะครับเกิดพี่ก๊อฟเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เพื่อไปดาวน์โหลดให้ driver คนอื่นนะเราก็กดมาดูที่นี่ฮะ manual นะครับก็กดมาดูที่ manual นะครับเราก็เลือกไปที่ Windows นะครับว่า Windows อะไรที่เราใช้งานอยู่ เห็นอะไรไหมครับ Dell มี Ubuntu ให้ด้วยนะโอ้เจ๋งมากเห็นไหมนะครับก็คือมี Linux ให้นะครับมี Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับนะครับให้เราเลือกนะครับอ่ะสมมติว่าพี่ก๊อฟเลือก Windows สิบเอ็ดละกัน ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัววันที่ก่อนว่าวันที่ไหนอัปเดตนะครับแล้วก็ driver นะครับตรงนี้นะก็คือเขาจะไล่จากตัววันล่าสุดนะครับแต่กรณีที่เราต้องการแยกเป็น segment ให้ง่ายนะครับก็คือกดตรงนี้แล้วก็ดูว่าไม่ใช่ all ละเราไม่เอาไม่เอา all เอาเฉพาะ driver มันจะมีเห็นไหมมีแอปพลิเคชันมี driver มี firmware มี system มี BIOS มี Unity ข้อดีคืออันเนี้ยต้องบอกว่าอย่างที่พี่ก๊อฟเคยบอก Dell เนี่ยมีเครื่องมือเยอะมากนะครับเราเริ่มต้นจาก driver ก่อนแล้วกันอ่ะสมมติว่าพี่ก๊อฟเอา driver นะครับพอเป็น driver ปุ๊บนะครับเราอยากแยกเอา driver อะไรล่ะจะเอาโหลดอะไรแอปพลิเคชัน Audio Chipset จะโหลดดูพร้อมกันทีเดียวเลยไหมนะครับหรือจะดูแยก segment ก็ได้อาจจะเป็นเฉพาะ Audio ก่อนกด Audio ปุ๊บก็จะเลือก Driver Audio มาให้นะครับเห็นไหมแล้วกดดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดตัวนี้นะครับเรามาดูซิตัวนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันก็คือข้อดีก็คือดาวน์โหลดเสร็จเป็นไฟล์ .exe นะครับติดตั้งได้เลยทันทีนะครับอันนี้ถือว่าง่ายนะครับต้องบอกว่าอันเนี้ยขั้นตอนง่ายคล้ายๆกับ ASUS ตรงที่ว่าเป็นไฟล์ exe นะครับดาวน์โหลดแล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าต้องการดาวน์โหลด driver อะไรนะครับอก็จะเห็นว่ามันเยอะนะครับถ้ามันโอ้โหดูละลานตาเหลือเกินนะครับแยกครับ segment ง่ายกว่านะครับมาหัวข้อสำคัญที่ คนชอบดาวน์โหลดผิดบ่อยก็คือตัว Driver Network นะครับก็คือในส่วนของ Wireless นะครับสิ่งสำคัญก็คือเป็นปัญหาคลาสสิกมากเลยเพราะว่า Wireless เนี่ยแต่ละโมเดลแต่ละรุ่นเนี่ยบางครั้งให้ไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างโมเดลเดียวกันเนี่ยนะครับบางรุ่นเนี่ยก็คือใช้ Intel บ้างใช้ Ultros บ้างอย่างนี้ตัวนี้เป็น Wireless Killer อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเออใช้โมเดลไหนนะครับวิธีการนะครับในการเช็คว่าตัว Wireless ของเราเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับก็คือให้เรา ไปที่ปุ่ม Start ครับปุ่ม Start ก่อนนะครับคลิกขวาครับหาคำว่า Device Manager Device Manager นะสำคัญนะครับกดเข้าไป Device Manager ครับ จากนั้นหาคำว่า Network Adapter ครับ Network Adapter นะครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับ แล้วเราก็สังเกตเลยครับว่าตัวครับ Wi-Fi ของเราเนี่ยใช้รุ่นอะไร นะครับอันนี้เป็น Intel อย่างนี้เราก็ต้องโหลด Intel เห็นไหม นะครับถ้าใช้ Killer ก็ต้องโหลด Killer นะครับอันนี้เป็น ให้เราโหลดได้ถูกต้อง เพื่อมาติดตั้งได้ถูกต้องนะครับอันนี้นะครับ นี่ก็คือการโหลด driver นะครับคร่าวๆนะครับก็คือตรงนี้นะครับส่วนอื่นนะครับอย่างเช่นแอปพลิเคชันกดไปที่แอปพลิเคชันสมมติเราจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับก็กดไปแอปพลิเคชัน ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่า Dell มีเยอะมากเห็นไหมครับเนี่ยฮะมีทั้ง Intel Wireless Pro อันนี้ต้องแล้วแต่โน้ตบุ๊กนะก็คือมีให้เยอะๆนะครับที่สำคัญที่พี่ก๊อฟใช้แน่ๆก็คือพี่ก๊อฟใช้ประจำก็คือ Dell Support Assistant นะครับอันเนี้ยนะครับคือพี่ก๊อฟก็โหลดมาเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็คือเราสามารถมาดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะเป็น Driver Application นะครับ Firmware นะครับหรือตัวในส่วนของ อ่า Unity นะครับ อีกสิ่งสำคัญนะครับก็คือ BIOS นะครับ BIOS นะครับอันเนี้ยนะครับก็คือมันช่วยในการใช้งานในโซนของตัว Windows เอ่อคอมพิวเตอร์ของเราได้ BIOS เนี่ยจะทำการดาวน์โหลดเพื่ออัปเกรดให้การใช้งานได้ดีขึ้นนะครับให้เห็นอุปกรณ์มากขึ้นให้ใช้งานได้เร็วขึ้นแต่ BIOS ก็มีข้อควรระวังนะการจะดาวน์โหลด driver BIOS นะครับก็คือตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องเสียบปลั๊กห้ามดับเด็ดขาดถ้าเกิดขณะที่เราอัปเดตเนี่ยนะครับถ้าดับนี่จบเลย สอง ก็คือต้องตรงรุ่นต้องตรงรุ่นนะสำคัญมากนะครับอย่าไปดาวน์โหลดแล้วคือถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใส่ Service Tag เรียบร้อยแล้วก็เจออย่างเงี้ยอันนี้พี่ก๊อฟแนะนำแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้โมเดลอย่างเดียวแล้วก็มา search เนี่ยแล้วมาอัปเดต BIOS เนี่ยพี่ก๊อฟไม่แนะนำเพราะบางครั้งเนี่ย มันเป็นเมนบอร์ดคนละตัวนะครับอันนี้ต้องระวัง BIOS เนี่ยไม่แนะนำมากแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้และอยากจะอัปเดตก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ แต่ว่าแนะนำเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ย ถ้าคุณไปดาวน์โหลดมาเองคุณเห็นเอ้ยมันมีครบเลยพี่ก๊อฟจัดเลยอย่าเพิ่งจัดนะสังเกตก่อนว่าตอนที่คุณค้นหาเนี่ยคุณใส่ Service Tag อันเนี้ยชัวร์เพราะมันเป็น Service Tag ของคุณอันเนี้ย ทางระบบเนี่ยมัน fix มาให้คุณเลย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใช้แค่โมเดลอย่างเดียวเนี่ยไม่แนะนำเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงรุ่น บางอันจะมี สอง โมเดลบ้าง สาม โมเดลบ้าง อันนี้ต้องระวัง แต่ถ้าเป็นตรงรุ่นมีโมเดลเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ก็อันนี้ก็อาจจะอัปเดตได้นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับ driver และโปรแกรมต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับแบรนด์ Dell นะครับที่เราควรรู้ใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์แบรนด์ Dell อยู่นะครับแล้วไม่เคยติดตั้ง driver หรือโปรแกรมต่างๆนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ